ที่สุดเอาใจช่วยกันทุกท่านเลยนะครับ
สู้ ๆ เจ้า
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เก่าไป เก่าไปไม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
ใจคนไม่แน่นอนมันยอกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉัน สับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอมันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปีไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ เคยลองหักห้ามใจ ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้ คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
เวลาที่เราคิดถึงใครสักคนนะคะเราก็ปรารถนาจะให้ อีกคนนั้นเขาคิดถึงเราบ้างแต่ในความเป็นจริงจะคิดถึงเท่ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะต้นฉบับเพลงนี้เป็นของวงนากานะคะที่ร้องนำโดยแสนนากาหรือว่าพี่ชายของเสกโลโซซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอัลบั้มอยู่กับทางแกรมมี่โกลด์ด้วยนะคะถูกนำมาร้องใหม่ในสำเนียงแหล่งใต้ดวงจันทร์สุวรรณีกับเพลงคิดถึงเธอค่ะในช่วงนี้เก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift confirm กับภารกิจเป๊ะสนับสนุนโดยกาแฟ Nature Gift ค่ะเป็นภารกิจสำหรับผู้ที่ใส่ใจรูปร่างและสุขภาพปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากมายจริงๆจากผู้เข้าร่วมภารกิจทั้งหมดถึงห้าร้อยคนเลยนะคะจากผู้สมัครกว่าหมื่นคนค่ะแล้วก็ เขาอยากจะให้คุณได้มีสุขภาพและก็รูปร่างที่ดีขึ้นนะคะภารกิจของเราเนี่ยจะเป็นกิจกรรมง่ายๆที่มี Nature Gift เป็นตัวช่วยตลอดระยะเวลาหกสิบวันทำให้มีผู้ประสบความสำเร็จถึงหกสิบห้าคนค่ะได้ไป Exclusive Trip กับดร.กฤษดาซึ่งเป็นผู้คิดค้นกาแฟ Nature Gift ที่เกาหลีกระบี่และก็หัวหิน happy กันตลอดโครงการเลยนะคะตัวช่วยดีๆแบบนี้แหละไม่แปลกใจเลยค่ะที่ทุกคนต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป๊ะค่ะพวกเขาทำได้คุณเองก็ทำได้ภารกิจเป๊ะสนับสนุนโดยกาแฟ Nature Gift สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ Nature Gift Call Center ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
คอลลาเจน ไขปริศนาคุณค่าคอลลาเจน อยากทราบว่าคอลลาเจนคืออะไร มีประโยชน์ต่อโครงสร้างของร่างกายยังไงบ้างคะ
คอลลาเจนคือสารที่คัดหลั่งมาจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน จะทำหน้าที่เป็นตัวประสานเนื้อเยื่อของผิวหนังเข้าด้วยกัน โดยโปรตีนชนิดนี้มีส่วนประกอบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหน่วยโปรตีนทั้งหมดในร่างกาย โดยมีมากที่สุดที่ผิวหนัง การที่ร่างกายมีคอลลาเจนจึงมีส่วนช่วยในการป้องกันอวัยวะในร่างกาย และเชื่อมอวัยวะต่างๆให้อยู่ด้วยกัน ช่วยให้โครงสร้างของร่างกายแข็งแรง และยืดหยุ่นดี ช่วยให้ข้อต่อต่างๆ ขยับเคลื่อนไหวไปมาได้ไม่ติดขัด โดยเฉพาะข้อต่อในการรับน้ำหนัก และขยับเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ เช่นเดินหรือวิ่งครับ
นี่แหละค่ะคือคุณประโยชน์ของคอลลาเจนนะคะที่ดีต่อกระดูกแล้วก็ข้อต่อด้วยแล้วก็ดีต่อผิวพรรณด้วยนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะได้อาหารเสริมที่ดีต่อกระดูกโดยตรงขอแนะนำอะโกรแคลเซียมพลัสค่ะเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อการสร้างกระดูกฟันและก็เส้นผมและผิวหนังยกให้แคลเซียมเลยนะคะและอะโกรแคลเซียมก็ยังเพิ่มวิตามินซีวิตามิน บี หก แร่ธาตุต่างๆด้วยนะคะก็รวมถึงโพแทสเซียมค่ะที่จะควบคุมกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดให้เป็นปกติมีแมกนีเซียมเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะแล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนทำให้กระดูกและข้อแข็งแรงด้วยนะคะคุณสามารถทานควบคู่ไปกับผลิตภัณฑ์ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสซึ่งก็จะมีส่วนทำให้ผิวพรรณดีด้วยแล้วก็ยังทำให้กระดูกและก็ข้อต่อแข็งแรงด้วยเพราะว่าคนเราพออายุเยอะมากขึ้นมากขึ้นร่างกายเสื่อมถอยใช่ไหมกระดูกเองก็เหมือนกันนะคะมวลกระดูกก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปค่ะเพราะฉะนั้นการเสริมแคลเซียมสำคัญมากที่จะทำให้เราไม่เป็นโรคกระดูกพรุนในภายภาคหน้านะคะเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีคุณภาพก็อย่าลืมกันแล้วกันกับอะโกรแคลเซียมพลัสกล่องทองและผลิตภัณฑ์ฟ้าใสคอลลาเจนพลัสช่วงนี้มีราคาพิเศษจริงๆเป็นราคาแนะนำนะคะสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมได้จากเบอร์ call center ของ ดีเจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะพักสักครู่ช่วงหน้าได้เวลาจี๊ดกันแล้วนะคะกับเกมจี๊ดโดนใจ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้ง